สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธี รักษาโรคแคงเกอร์ ของมะนาวกันนะครับ มะนาวที่มีใบหยิก ใบเป็นขี้กากครับ เรามีวิธีรักษาโดยการใช้ปูนแดงครับ ปูนแดงอย่างนี้ครับ หาได้ตามท้องตลาดครับ เราก็ เอามา ละลายน้ำก่อนครับ ประมาณปูนแดงประมาณ1ช้อนครับ ช้อนประมาณนี้ครับ ละลายใส่ขวดครับ เทน้ำใส่นะครับ ปูนแดงก็หาได้ตาม ท้องตลาดนะครับ ซื้อได้5 บาท10 บาทครับ ใส่ขวดไว้อย่างนี้ครับ แช่น้ำไว้ครับ เขย่าครับเขย่าให้ปูนแดงละลายครับ ได้ประมาณนี้ครับ ก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนครับ ประมาณ1 คืนครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับปูนแดงที่ตกตะกอนแล้ว เราก็เทเอาน้ำที่ใสๆนะครับ ประมาณ20 มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ20 ลิตรครับ เอาไปฉีด ใบมะนาวครับ ตรงที่มันเป็น โรคแคงเกอร์ใบหยิกใบงอใบขี้กากครับ ช่วยได้ครับ ปูนแดงช่วยได้ครับ รักษาได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ